ดิฉันเภสัชกรหญิงวันวิรัศดีกรคุณาพัฒน์นะคะ ก็ได้พา เพื่อนๆมาบวชอุบาสิกาแก้วกันค่ะ ก็ส่วนใหญ่จะก็ประมาณ 10 ท่านนะคะ แล้วก็ได้เข้าฟังสัมมาอะระหังจากหลวงพี่ปรเมศค่ะ ทีนี้พอ หลวงพี่ปรเมศพูดปุ๊บ ทุกคนก็ alert แล้วก็ตั้งกลุ่มกันค่ะ เมื่อกลับไปนะคะ เมื่อกลับไปเนี่ย อึ่งกับหมอกเนี่ย เดิมเขาประกอบอาชีพขายยาค่ะ แต่ก็ เกิดภาวะอะไรอย่างหนึ่งก็เลยกลับไป อยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ทำโรงเห็ด เขาจะเหมือนกับว่าอัดก้อนเห็ดอะค่ะ เขาไม่ได้เพาะเห็ดเพื่อขายนะคะ เขาอัดก้อนเห็ดส่งค่ะ ก็จะมีคนมาสั่งเขาที 500 ก้อนบ้าง 1,000 ก้อนบ้างนะคะ ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดสมมุติคนสั่ง 500 ก้อนเนี่ย เขาก็จะอัดประมาณสักประมาณ 550 ที่เหลืออีก 50 เนี่ย เขาจะเอาไว้เทสนะคะว่า เห็ดล็อตนี้เนี่ยถ้าของเขาเนี่ยออกไหม เขาส่งลูกค้าไปถ้าลูกค้ามีปัญหาก็เหมือนกับว่าเขาก็เทสว่า ของเขาเนี่ยออกปกตินะเขาก็จะตามความพิเศษของเห็ดทองคำเจ้านี้ก็คือว่าเขาตามกลับไปดูลูกค้าว่ามีปัญหาอะไรบ้างเพราะว่าเขามีก้อนเห็ดสำรองไว้อยู่แล้วค่ะ ทีนี้เนี่ย ในช่วงหน้าช่วงเดือนเมษาพฤษภาจังหวัดตากเป็นจังหวัดที่ร้อนมาก ร้อนมากๆ40กว่าองศาขึ้นค่ะเห็ดไม่ออกนะคะแล้วพอกลับไปปุ๊บผ่านไปประมาณ 4-5 วันค่ะก็ดิฉันก็ได้เข้าไปดูโรงเรือนของเขาแบบเหมือนไปเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปคุยกันอึ่งก็กำลังแบบกดสัมมาอะระหังในโรงเรือนอยู่เลยเขาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาตั้งใจเอาวันละพันก็พอละเขาก็แบบเนี่ยจะสัมมาอะระหังในโรงเห็ดเนี่ยแหละค่ะ ทีนี้ก็คุยกันไปสักพักหนึ่ง ก็เป็นแบบ พี่สาวเขาอะค่ะก็เดินมาแล้วเขาก็แบบเหมือนแบบเสียงดังว่าเอ้ยเห็ดออกเต็มเลยเขาก็แบบไปเปิดดูอะค่ะดอกมันแบบแทงแทงแทงมาเต็มเลยอะค่ะซึ่งมันเป็นก้อนที่หนึ่งก็คือไม่สมบูรณ์สองคือก้อนที่กำลังเตรียมส่งลูกค้าก้อนที่ไม่สมบูรณ์ก็คือว่าเวลาเขาอัดก้อนเห็ดอย่างเงี้ยมันก็จะมีว่าเชื้อเดินไม่เต็มบ้างเขาก็เก็บไว้นะคะเขาก็มาดูว่าเนี่ยเห็นไหมหมอมันดำๆเนี่ยอันนี้ไม่สมบูรณ์แต่เขาก็หยิบมาอย่างนี้ไงปุ๊บปรากฏว่าไอ้ที่ดำๆอ่ะหายไปอ่ะเป็นเชื้อขาวเต็มไปหมดเลยอ่ะแล้วก็เนี่ยออกแบบนี้ค่ะเต็มไปหมดเลยเราก็ว่าเอาละเอาละเดี๋ยวมีเคสแน่ละเราก็เฝ้ารอคนนี้นะคะแต่ก็เรายังเฉยๆอยู่อะค่ะก็ไม่แน่ใจว่าน้องเขาจะรู้สึกยังไงนะคะ จนผ่านไปค่ะ ผ่านไปประมาณเมื่อ 2 วันที่ผ่านมานะคะ ก็ไปทำความสะอาดศูนย์ปฏิบัติธรรมด้วยกัน เราก็ถามว่าเป็นอย่างไรบ้างเห็ดเนี่ย เขาบอกว่าโอ้โหหมออัศจรรย์อะ ตอนแรกนะเก็บได้วันละกิโล พอต่อไปต่อไปมันออกมาจากไหนก็ไม่รู้อะเยอะไปหมดเลยอะเก็บได้วันละ10 กิโล แต่ตอนแรกหนูก็เฉยๆนะ เพราะว่าหนูก็คิดว่าลงเรือนอื่นอะคงออกเหมือนกัน เพราะว่ามันหน้าฝนแล้วอะความชื้นมันโอเคแล้วอะก็ ลูกค้าก็โทรมาค่ะ บอกว่าเห็ดไม่ออก เขาก็บอกว่าเอ้าไม่ออกได้ยังไงเนี่ยออกเต็มเลยเป็น10 กิโลเนี่ยท้าเลยมาดูเลยอย่างเงี้ยเขาบอกว่าไม่ออกเขาก็เลยขับรถไปดูโรงเรือนของลูกค้าค่ะ เห็ดไม่ออก ไม่ออกเลยออกเต็มที่1 กิโลแต่โรงเรือนเขาเนี่ย10 กิโล10 กิโลจริงๆอะค่ะ แล้วก็ เขาบอกว่าความอัศจรรย์ยังมีอีกนะหมอรู้ไหม หนูน่ะ มีวันหนึ่งมันออกเยอะมาก มีแม่ค้าคนนึงอะเขาก็ไปซื้อเห็ดจากที่อื่นมาแล้วแหละ เขาก็ผ่านมาที่โรงหนูหนูก็เลยยัดเยียดให้เขาไป เอาไปได้2 กิโล ทีนี้เขาบอกว่ามันเยอะนะชาวบ้านเนาะมันเยอะกลัวขายไม่หมดท้าอีกค่ะ ถ้าไม่หมดก็เอามาคืน ยินดีคืนตังเขามั่นใจในอานุภาพสัมมาอรหังไงคะเอาไป พอไปวางค่ะ อัศจรรย์ ลูกค้าเดินหยิบเห็ดของเขาอะก่อนเลย จนเห็ดของเขาหมด แล้วก็ณตอนนี้ค่ะ เห็ดของเขาออกดีมากค่ะ ได้วันละ10 กิโล10 กิโลเกือบทุกวันเลยอะค่ะ นี่ก็เป็นอานุภาพเขาบอกว่า เขาเพิ่งพบสิ่งอัศจรรย์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการเพาะเห็ดเนี่ยก็ครั้งนี้ละค่ะ จากอานุภาพการสัมมาอรหัง เมื่อเดือนที่แล้วตั้งแต่วันที่ 19 ตั้งแต่เราตั้งกลุ่มมาจนถึงปลายเดือนเนี่ยน้องอึ่งเขาสัมมาอรหังตกวันละประมาณ 1,000 เต็มที่ 1,111 ครั้งอะค่ะ รู้สึกเดือนนี้จะเยอะขึ้นค่ะ ประมาณน่าจะ 3,000 ขึ้นค่ะ แล้วก็นอกจากนี้แฟนเขาอะค่ะ คุณหมอกนะคะ หมอกเนี่ยก็อึ่งก็เอาเนี่ยรูปประคำดิจิตอลเนี่ยไปให้ เอาไปให้ แล้ววันนั้นเนี่ย หมอกเนี่ยเขาปวดหลังมากต้องใส่ back support ไว้ตลอด ทีนี้หมอก็ได้มาแล้วก็บอกว่าตั้งใจละวันนี้เนี่ยจะถวายคำภาวนาสัมมาอรหังเนี่ย 10,000 ครั้งกับหลวงปู่ เราก็บอกว่าต้องหายแน่เลยเนี่ยเขาก็ตั้งใจเลยนะ คือเขาได้ไปวันแรกนะไม่ใช่แบบได้มานานแล้วเขาได้ไปวันแรกค่ะ เขาก็ตั้งใจทำคืนนั้นส่งยอดมาหมอกได้ 10,000เราก็เอ๊ะ 10,000จะเกิดอะไรขึ้นนะ ก็ลองไปแอบถามค่ะ หมอกที่บอกว่าเจ็บหลังอ่ะเป็นอย่างไรบ้าง ผ่านไป2 วันน่ะ น้องเขามาถามว่าปวดหลังเป็นยังไงบ้าง ลืมไปแล้วว่าปวดหลังแล้ว back support ก็ไม่ได้ใส่อะค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยคือบ้านนี้นี่เชื่อมั่นในคำภาวนาสัมมาอรหังมากเลยค่ะ